สวิตา นะคุณสวิตาเนี่ยนะครับท่านบอกว่าเอาจนล้มเลยนะให้เขามีที่ยืนบ้างให้เวรกรรมตามแล้วก็กฎหมายเป็นไปตามกระบวนการเถอะนะออกมาติดกันหลายวันแบบนี้ก็เดี๋ยวเขาก็ไม่รอดอยู่แล้วเขาไม่รอดอยู่แล้วล่ะคือพอได้แล้วคุณหนุ่ม ออกซะขนาดนี้ไม่มีใครกล้าหมกเม็ดแล้วค่ะ เนี่ยนะคือไม่คือที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมอยากให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยคือมันไม่ได้เรื่องนี้เรื่องเดียวคือผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีเคสนี้เคสเดียวนะ มันยังมีเคสอื่นอีกสิ่งที่ผมทำเนี่ย เพื่อเป็นการป้องปราม ว่าจะมีคนมาทำแบบนี้อีกหรือเปล่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้เห็นว่ามันมียาแรงนะกฎหมายเมืองไทยมันมีจริงๆนะถึงหลายคนจะรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวมันก็รอดไม่เป็นไร จะรอดไม่รอดตรงนั้นผมไม่รู้เอาอย่างนี้ละกันแต่ว่าท่านก็ยืนยันแบบนี้ว่าไม่รอดถ้าเกิดว่าทำกันจนตามจริงๆตามข้อกฎหมายไม่รอดแต่สำหรับผมอะผมหวังแค่อย่างเดียวว่าให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้ตาสว่างจากเรื่องเหล่านี้ เท่านั้นแหละ ออกหลายวันก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนแบบ20-10 ล้านคนที่จะมาดูรายการโหนกระแสแล้วเข้าใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้มีการบอกต่อกันไปเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ แม่บอกลูกลูกบอกหลานหลานบอกปู่ย่าตายายกันไปจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้นะจะทำอะไรเนี่ยระวัง ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่าผมเนี่ยจะมาแบบเล่นทางฝั่งคุณตั๊กคนเดียวแล้วทำให้เป็นพอได้แล้วมันไม่ใช่นะฮะนี่คือประโยชน์ต่อสาธารณชนแล้วที่สำคัญที่สุดคนอื่นๆที่ยังไม่ได้มาเจอกับผมหรือเรื่องนี้ผมยังไม่ได้เปิดเนี่ยมีอีกเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันมีเรื่องแบบนี้มันจะได้เป็นบรรทัดฐานใหม่ในสังคมเลิกทำความผิดอะไรแบบนี้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าคนจนๆเนี่ยเขาไม่มีตังค์เขาต้องเก็บหอมรอมริบแล้วก็เอาไปให้คุณเพื่อที่จะไปแลกกับสิ่งที่เขาคิดว่าจะเอาไปขายแล้วได้เงินมาสุดท้ายมันไม่ได้คุณคิดว่าไง ก่อนจะพิมพ์ สติครับคิดสักนิดหนึ่งนะครับผมเข้าใจคุณนะคุณอาจจะเป็นแฟนคลับเขาหรือก็แล้วแต่แต่คิดสักนิดหนึ่งผมพูดผิดไหมครับท่าน
<laughs> ถูกต้องนะครับ
นะครับ
มันก็น่าสงสารนะครับชาวบ้านกว่าเขาจะมี เงินมีทองเก็บหอมรอมริบเพื่อสิ่งที่เขา มุ่งหวังอยากจะได้แล้วมันได้ไม่ตรงตามที่เขาต้องการ นะครับแต่ไปสร้างความร่ำรวยให้อีกคนหนึ่งนะครับ
อ่ะอย่างเนี้ย